And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
พี่รีวิวโค้ชมาใหม่หน่อย ข้อความนี้เนี่ยส่งตรงมาในแชทเพจนะครับผมเมื่อวันพฤหัสบดีนะครับหลังจากที่มีโค้ชมาใหม่ ในที่นี้ก็คือปาทริกเวล่านี่นะในราคา 500 ทองให้เราได้ซื้อกันนะครับแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าใน gameplay ตอนนี้ครับในฟังก์ชันเกมตอนนี้ครับผมใครพอจะนึกออกบ้างถ้าเกิดจะรีวิวโค้ชผู้จัดการทีมสักคนหนึ่งเนี่ยไม่ว่าโค้ชคนไหนจะมานะจะรีวิวในรูปแบบไหนครับถ้าย้อนกลับไปในภาค PES ครับผมเวลาเรารีวิวโค้ชเนี่ยนะมันก็จะมีมุมมองนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นโค้ชที่ใช้แผนเดียวกันนะครับในภาค PES เนี่ยมันจะยึดตามแผนเนาะอย่าง 4-3-1-2 ก็จะมีพวกซันอะไรนะคันโต้อะไรพวกนี้นะคือมันจะเปลี่ยนแผนตามใจเราไม่ได้อะถ้าเราจะเปลี่ยนแผนเราเปลี่ยนโค้ชนะครับในภาค PES นะแต่โค้ชที่ใช้แผนเดียวกันนะครับมันก็จะมีการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันนะครับบางทีมันมีการเคลื่อนสูงยืนต่ำอะไรพวกนี้นะฮะแผนเดียวกันเนี่ยบางคนไม่ถูกใจนะครับรู้สึกว่ามันมีการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันถ้าย้อนไปในภาค PES นะครับแต่ในภาคนี้นะครับผมคือมันเราสามารถที่จะปรับแผนได้เองอิสระนะครับโดยไม่ได้อิงกับโค้ชใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมก็เลยทำมาเป็นลูกเล่นเป็น Team Playstyle นะครับแบบนี้โดยมี 5 สไตล์ด้วยกันนะครับ Possession Game Quick Counter Long Ball Counter Out Wide และ Long Ball นะครับทีนี้ไอ้ความต่างของสไตล์นี้เนี่ยผมได้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับทำคลิปสอนไปแล้วนะฮะจังหวะเกมรุกจังหวะเกมรับเป็นยังไงจังหวะเมื่อโดนกดดันทำยังไง AI จะเคลื่อนที่แบบไหนผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับคุณก็สามารถที่จะไปรับชมคลิปได้นะครับผมไปดูย้อนหลังได้นะครับยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับคำอธิบายต่างๆนะฮะพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไม่ว่าโค้ชจะเป็นคนไหนมานะครับผมไอ้เรื่องสไตล์เนี่ยครับผมมันแทบจะไม่มีความแตกต่างแรกๆอาจจะมีคนมองว่าโค้ชต่างกันนะครับผมอย่างเช่นเจอราร์ดได้เป็น position game ใช่ไหมกับ long ball ใช่ไหมอ่ะเปรียบเทียบแบบนี้ก็ได้ถ้าเป็นช่วงแรกๆอาจจะมีบางคนที่มีความคิดว่านะฮะโค้ชคนเดียวกันนะครับผมแต่สไตล์เดียวกันโค้ชต่างคนกันนะครับมันก็จะมีการเคลื่อนที่หรือการความรู้สึกที่แตกต่างกันสมมุติว่าเจอราร์ดใช้สไตล์ long ball ใช่ไหมแล้วก็เวียร่านะครับเวียร่าใช้สไตล์ long ball เหมือนกันนะครับแรกๆตอนอัปเดต 2022 เนี่ย eFootball นะบางคนอาจจะยังมีความคิดว่าสไตล์เหมือนกันแต่โค้ชต่างกันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่แตกต่างนะครับแต่พอระยะเวลาผ่านไปนะครับ 2022 2023 2024 และตอนนี้ 2025 นะครับผมความคิดนั้นก็เริ่มที่จะหมดไปนะครับกลับกลายเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็คิดว่าถ้าไม่ว่าเราจะใช้โค้ชคนไหนนะครับผมถ้าเล่นสไตล์เดียวกันมันแทบจะไม่มีความแตกต่างหรือจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับไม่ว่าคุณจะใช้เวียร่าหรือใช้เจอราร์ดเนี่ยถ้าเล่นสไตล์ long ball นักเตะก็เคลื่อนที่เหมือนกันมันจะไปต่างเรื่องอื่นมันจะไปต่างเรื่องของการเคลื่อนแผนการเล่นมากกว่านะครับก็ไปปรับเอาว่าใคร อยากจะใช้แผนไหนถนัดแผนไหนนะครับมันกลับกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยถ้าในเกม eFootball นะตอนนี้นะครับผมการหาเลือกใช้โค้ชสักคนนะครับผมมันแค่ดูว่าโค้ชสไตล์อะไร1นะเราเล่นสไตล์อะไรอยู่นะครับก็ไปเลือกโค้ชมาให้เหมาะกับสไตล์ของเรานะครับ2นะครับคุณอยากได้ Coaching Affinity ตรงนี้หรือเปล่าที่บวกโบนัสเอาไปปั๊มEXP นักเตะนะครับผมหรือตอนนี้มันก็จะมี booster นะครับเป็นตัวเลือกนะครับ booster มี 1 เม็ดมี 2 เม็ดนะครับอย่างเวล่าก็ booster tackling นะครับการเข้าปะทะบอลไปบวก1นะครับถ้าเป็นอาร์เตต้านะครับผมที่อยู่ในโค้ชอาร์เซนอลก็จะเป็นโค้ชคนเดียวตอนนี้นะครับผมที่มันจะบวก 2 เม็ดนะครับเนี่ยฮะก็จะบวก speed ต้นและ tight possession นะครับนั่นคือลูกเล่นที่ทางโคเนี่ยได้ใส่มาในระบบของผู้จัดการทีมของโค้ชนะครับทีนี้ก็พอได้คอมเมนต์นี้ปุ๊บเนี่ยผมก็คิดอยู่เอ๊ะผมจะรีวิวแบบไหนวะในเมื่อคอนเซปต์มันเนี่ยไม่ว่าก็อย่างที่บอกไปไม่ว่าเราจะใช้โค้ชคนไหนถ้าเราเล่นสไตล์สมมุติเราเล่นสไตล์ Quick Counter เราก็มองหาโค้ชที่มีสไตล์ Quick Counter แค่นั้นนะต่อไปก็ไปดูเรื่องของ booster นะฮะว่าตอนนี้มันมี booster เม็ดที่ 1 เม็ดที่ 2 แล้วหรือยังนะครับถ้าเกิดว่าผมเอาเวียร่าไปเล่นไปลองเล่นซื้อมาแล้วไปลองเล่นให้ดูนะครับผมมันก็จะไม่ได้ต่างกับการเอาเจอหลาดมาเล่นให้ดูมันจะไปต่างแค่เรื่องของไอ้ booster เม็ดแรกอะที่ไปเพิ่มค่าพลังไม่เหมือนกันนะครับบวก1ไปเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับในทางปฏิบัตินะครับดังนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับโค้ชนะครับว่าเราใช้โค้ชคนไหนมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้แผนแบบไหนเราใช้สไตล์แบบไหนมันเป็นปัจจัยหลักมากกว่านะครับทุกวันนี้พักหลังผมก็เลยแทบจะไม่ได้ทำคลิปรีวิวโค้ชเลยนะครับไม่ว่าจะใครมาก็ตามนะครับผมเจอหลาดมาสตอยโควิดมานะครับผมก็ไม่ได้รีวิวเลยนะครับเพราะว่าก็หลายคนน่าจะเข้าใจคอนเซปต์ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เข้าใจนะครับก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับแนะนำอธิบายสไตล์ทั้ง 5 สไตล์นะครับอ่ะแต่ถ้าไหนๆก็เข้ามาในคลิปแบบนี้แล้วนะครับขออนุญาตแนะนำเบื้องต้นแล้วกันนะครับถ้าเป็นสไตล์ out wide กับสไตล์ long ball ที่มีค่า Team Playstyle Proficiency 88 เนี่ยเท่ากัน 2 อย่างสมมุติว่าใครซื้อปาติกเวล่าไปนะครับผมจะอธิบายแบบนี้นะฮะสั้นๆนะอ่ะผมจะเอาภาพที่ผมเคยทำคลิปไปเลยนะครับสไตล์ out wide ก่อนแล้วกันนะครับสั้นๆนะมันจะแบ่งเป็น 2 กรณีหลักๆนะครับก็คือเมื่อเป็นฝ่ายบุกกับเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับเมื่อเราเป็นฝ่ายบุกเนี่ยถ้าเป็นสไตล์ out wide นะครับนักเตะตัวรุกนะครับผมก็จะมองหาโอกาสเพื่อที่จะลุ้นเข้าไปทำประตูในกรอบเขตโทษนะครับแล้วการวิ่งนะฮะก็จะเน้นการบุกจากจู่โจมด้านกว้างมากกว่าด้านข้างนะครับอาจจะริมเส้นฝั่งนู้นริมเส้นฝั่งนี้นะครับก็คือเน้นสำหรับกองหน้าเปิดโหม่ง gaming หรือกองหน้าเข้าฮอตนะครับไม่ใช่แค่กองหน้านะครับพวกมิดฟิลด์ตัวรุกพวกปีกอะไรต่างๆเนี่ยก็จะวิ่งกรูเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับก็กลายเป็นว่าบางทีมันจะไม่ตรงตัวเป้าหมายเช่นเราจะเปิดให้กับตัวกองหน้าที่มีรูปร่างสูงใหญ่นะครับเช่นฮาแลนด์โรนัลโดอะไรพวกนี้ถ้าเกิดว่าจะเน้นเปิดโหม่งนะครับมันจะมีบางตัวที่วิ่งเข้ามาแย่งครับ เป็นดาบสองคมไปซะงั้นนะครับก็พวกตัวรุกอะไรพวกนี้จะวิ่งกรูเข้าไปในกรอบเขตโทษหลายตัวเลยนะครับพักหลังนี้นะฮะเวลาจะเล่นเปิดโหม่งบางคนก็ไม่ได้เอาเอาไวมาเล่นด้วยซ้ำนะครับแต่เอาไวเนี่ยมันจะแก้ไขสถานการณ์ที่แบ็กโดนประกบนะครับก็ปีกต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีปีกสไตล์ cross specialist เนี่ยก็ใช้สไตล์เอาไวช่วยได้บ้างนะครับปีกก็จะขยับออกไปริมเส้นเพื่อรอรับบอลแล้วเราก็ใช้กองกลางเปิดไปให้ปีกและปีกเปิดไปให้กองหน้าหรือว่าตัวกลางรุกตัวอื่นๆที่เข้าไปในกรอบเขตโทษอีกทีหนึ่งนั่นคือสไตล์เอาไวเมื่อเป็นฝ่ายตั้งบุกนะครับเป็นฝ่ายเกมรุกนะครับแล้วเมื่อเป็นฝ่ายตั้งรับนะฮะสำหรับสไตล์เอาไวเนี่ยจะเน้นรับตรงกลางมากกว่านะครับผมก็อาจจะมีจุดอ่อนเมื่อโดนจู่โจมฝั่งตรงข้ามเป็นเอาไวด้วยกันนะครับจริงๆมันก็จะมีแบบถ้าเราพูดแค่เรื่องของสไตล์ไม่ได้พูดถึงฝีมือนะมันก็จะมีแพ้ทางกันเล็กน้อยนะครับถ้าเอาไวเจอเอาไวบุกเนี่ยก็จะโดนเอาไวด้านกว้างบุกนะครับแต่ว่าเอาไวที่เล่นเกมรับเนี่ยครับผมมันก็จะเน้นตั้งรับตรงกลางนะครับอันนี้คือเอาไวนะส่วนสไตล์ long ball นะครับก็คือบอลยาวนะฮะง่ายๆเลยนะครับและถ้าว่ากันตามตรงนี้เป็นสไตล์ที่คนใช้น้อยที่สุดนะครับเมื่อเป็นฝ่ายทำเกมบุกนะครับเมื่อเป็นฝ่ายบุกเนี่ยครับผมการเคลื่อนที่ของ AI นักเตะนะครับคุณดูภาพประกอบตรงนี้นะครับสมมุติว่าเราได้บอลกลับคืนมานะฮะจากกองหลังหรือจากกองกลางตัวรับก็ตามนะครับกองหน้าของเรานะครับผมก็จะวิ่งไปข้างหน้าเพื่อหาพื้นที่หาจังหวะในการรับบอลนะครับผมจังหวะนั้นเองเนี่ยเราอาจจะต้องใช้กองหลังนะครับในการโยนบอลยาวให้กับกองหน้าเขาจะเคลื่อนที่ไปหาพื้นที่ว่างนะครับเพื่อรับบอลนะครับส่วนนักเตะที่อยู่รอบกายของกองหน้านะครับพวกกลางรุกพวกปีกนะครับผมก็จะมีบางจังหวะที่เคลื่อนที่มาหากองหน้าเพื่อเล่นบอลจังหวะ2นะครับผมคล้ายๆกับโยนให้กับกองหน้าตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็เนี่ยตอนนั้นผมทำเป็นลูกากูใช่ไหมนะกองหน้าตัวใหญ่พักบอลนะครับพักบอลตั้งมงตั้งบอลให้กับตัวเพื่อนร่วมทีมที่วิ่งเข้ามาใกล้ๆนะครับแล้วก็เล่นบอลจังหวะต่อๆไปประมาณนั้นนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าบางคนเล่นออนไลน์แล้วอาจจะเจอฝั่งตรงข้ามเขาพอได้บอลปุ๊บนะฮะโยนได้บอลปุ๊บโยนนะครับไม่รู้ว่าเขาเล่นสไตล์ long ball หรือว่าเล่นสไตล์บอลศาสตร์ <laughs> อาจจะไม่ได้เล่นตามแท็กติกนะครับผมคือเอาบอลไปไกลๆประตูให้ไวที่สุดนะครับที่เหลือก็ตั้งรับนะครับถ้าโชคดีกองหน้าเก็บได้ก็ได้สวนไปนะครับมันก็มีเทคนิคการเล่นแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ลองส่องดูครับถ้าไปเกิดไปเจอคนเล่นลักษณะแบบนี้เขาใช้สไตล์ long ball หรือเปล่าถ้าใช่มันอาจจะเป็นแท็กติกของเขาถ้าไม่ใช่อาจจะเป็นแค่แท็กติกที่ไม่ได้เกี่ยวกับโค้ชไงคือโยนไกลๆไว้ก่อนนะครับผมถ้าโชคดีก็กลายเป็นหลุดไปนะครับถ้าเป็นฝ่ายบุกนะถ้าเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับสไตล์ long ball เนี่ยดีอย่างที่กองหลังจะค่อนข้างยืนต่ำนะครับเพื่อรอดักบอลนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าได้บอลไม่หลุดตำแหน่งนะครับพอได้บอลมาปุ๊บนะฮะกองหลังหรือมิดฟิลด์จะยืนต่ำปุ๊บแล้วก็โยนรอจังหวะโยนยาวแต่ในความเป็นจริงนะครับในแง่ของการใช้งานนะครับเราอาจจะไม่ได้ไปเล่นไปตามตายแบบนั้นหรอกครับนะเขาว่ากันตามตรงแต่นี่คือคำอธิบายนะครับเพื่ออธิบายว่า AI นักเตะที่ไม่มีบอลเนี่ยมันจะเคลื่อนที่เป็นทิศทางไหนนั่นเองนะครับถ้าให้เทียบระหว่าง2สไตล์นี้นะครับผมก็ อาจจะเป็นเอาไวที่มีคนใช้มากกว่านะครับแต่ long ball เนี่ยเกมรับโอเคผมเคยเล่นอยู่ทุกสไตล์ผมเคยเล่นหมดนะครับแต่เล่นมากเล่นน้อยขึ้นอยู่กับความชอบนะเพราะตอนรีวิวผมก็เคยเล่นไปหมดแล้วนะครับเกมรับผมชอบ long ball นะแต่ตอนบุกอะครับบางทีมันดูแบบขัดนิดนึงบางทีวิ่งไปแล้วหยุดรอจังหวะให้เรารับบอลมันไม่ได้วิ่งไปสุดอะไรเงี้ยนะแล้วตัวปีกบางทีก็อยากจะให้มันวิ่งออกข้างบางทีก็วิ่งมากรูมาหากองหน้าบ้างอะไรบ้างนะครับมันก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่นะครับบ้างเล็กน้อยนะครับตอนที่มีการอัปเดต patch นะมันก็จะมีคำอธิบายบอกนะครับว่า playing style แบบไหนไม่ใช่ playing style ดิ team play style แบบไหนมีการปรับเปลี่ยนบ้างผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนไม่เคยมีกับปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับแต่ภาพรวมก็ยังสามารถใช้ได้อยู่สำหรับคลิปเดิมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับปาติกเวล่าเนี่ยถ้าเกิดใครไม่ได้เล่นสไตล์นี้นะครับผมถึงแม้ว่าเราอาจจะเปิดตามล่าปาติกเวล่าร่างกลางรับที่เป็นร่าง epic ทีมชาติฝรั่งเศสกันไปเยอะมากๆนะครับหมดทองกันไปเยอะมากแต่พอในร่างโค้ชเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เล่นเอาไวหรือ long ball ซึ่งมีน้อยมากนะครับก็ไม่ได้ซื้อกันนะครับอันนี้ก็ว่ากันตามตรงนะครับผมเนาะเผื่อผู้เล่นหน้าใหม่ยังไม่ทราบนะครับเรื่องราวแบบนี้นะครับแต่ทีนี้ถ้าผมคิดแทนพี่โคนะ <laughs> ผมขออนุญาตบังอาจคิดแทนพี่โคผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเล่นลูกเล่นกับโค้ชยังไงนะครับนะมันมาแบบนี้จะให้รีวิวแบบไหนอะครับย้อนไปภาค PES นะครับโค้ชยึดตามแผนใช่ไหมพอมาภาค eFootball นะครับโค้ชไม่ได้ยึดตามแผนแล้วแต่ยึดตามสไตล์ team play style นะครับและก็ booster แต่ละเม็ดนะครับผมว่านะผมเสนอความคิดเห็นนะครับผมมันอาจจะเป็นลมลอยไปเฉยๆนะครับผมแต่ความคิดผมนะถ้าเป็นผมถ้าอยากจะปรับเรื่องนี้นะครับเรื่องของโค้ชเนี่ยนะครับผมอยากจะให้มันมีสักผมอยากจะให้ความสามารถของโค้ชมันมีมากกว่านี้มันมีอิทธิพลมากกว่านี้นะครับอย่างเช่นโจเซ่มุนโยเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับก็จะมีจิตวิทยาสูงนะครับในการกระตุ้นนักเตะใช่ปะอาจจะมีเรื่องของความเข้มงวดในสถานการณ์บางสถานการณ์นะครับอย่างนักเตะเนี่ยยังมี skill ที่เมื่ออยู่ในภาวะกดดัน fighting spirit นะอะไรก็ทำให้เล่นได้ดีขึ้นกัปตันซี่นะครับมันเหมือนเป็น stat หรือค่าพลังหรือว่าความสามารถที่ทำให้แสดงผลเมื่อในยามที่เป็นเชิงจิตวิทยานะครับที่ไม่ใช่ stat ค่าพลังทางกายภาพอะคุณนึกออกปะผมอยากจะเพิ่มความสามารถด้านจิตใจให้กับโค้ชเข้าไปครับหรืออาจจะเป็น skill ของโค้ชก็ได้นะครับอย่างเช่นเมื่อสถานการณ์เราตามหลังอยู่นะครับก็อาจจะมี skill บางอย่างของโค้ชมันแสดงผลนะครับไปกระตุ้นให้กับนักเตะเนี่ยมีเลือดนักสู้มีความฮึกเหิมในการไล่บอลมากขึ้นนะถ้าเสียบอลไวโค้ชก็อาจจะมีบาง skill โค้ชบางคนอาจจะมี skill นะครับในการไปกระตุ้นนะครับผมทำให้นักเตะเนี่ยวิ่งบีบบอลได้ดีขึ้นอะไรประมาณนั้นน่ะมันจะมีความลึกซึ้งมากขึ้นนะครับแต่ก็มันเกมเรามันเป็นเกม action เนาะแนว action นะครับคือเน้นบังคับซะส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นสิ่งที่ผมพูดถึงอ่ะส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเกมแบบคุมผู้จัดการทีมนะถ้าแบบนั้นสภาพจิตใจมีผลนะครับไม่ว่าจะเป็นกับโค้ชกับนักเตะนะครับแต่ผมก็หวังว่าในอนาคตนะครับอาจจะมีลูกเล่นแบบนั้นนะครับคืออาจจะมี skill พิเศษให้กับโค้ชในบางสถานการณ์แล้วมันจะแสดงผลเองเราไม่ต้องมากดนะครับเสียประตูไวสมมติว่าเล่นไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงโดนเสียประตูเลยเนี่ยก็โค้ชอาจจะ มี action ออกมาข้างสนามนะครับมันจะ มีตัวละครที่เป็นโค้ชเนี่ยออกมาข้างสนามด้วยนะถ้าคุณสังเกตดีๆนะอาจจะออกมากระตุ้นนะครับแล้วทำให้ stat บางอย่างของนักเตะเนาะคือ skill ของโค้ชมีผล stat บางอย่างของนักเตะก็ทำให้ stamina มีมากขึ้นนะอย่างช่วงท้ายเกมเนี่ยโค้ชออกมากระตุ้นสู้ๆเว้ยอะไรเงี้ยนะอย่าอู้หมดแรงแล้วหรือไงหรืออะไรเงี้ยออกมาบ่นแล้วทำให้บางอย่างนักเตะมันกระตุ้นนักเตะนะส่งผลกับรูปเกมในสนามด้วยไม่ใช่แค่เรื่องแค่สไตล์แบบนี้นั่นเองครับถึงแม้ว่าโค้ชตอนนี้ก็จะแบ่งออกเป็น2สไตล์เลยเนาะ1โค้ชมี2สไตล์นะครับผมแต่มันก็เป็นสไตล์ที่ต้องเล่นคู่กันนะถ้าเป็น quick counter ถ้าสมมุติว่า long ball ไปคู่กับ quick counter นะถ้าโค้ชคนไหนมี long ball กับ quick counter ผมว่าน่าลองนะในระหว่างที่เล่นนะครับถ้าเป็นเกมรับเราก็ปรับเป็น long ball ไปเนี่ยเพราะ long ball นะเกมรับต่ำนะครับพอ quick counter นักเตะก็วิ่งดันขึ้นสูงเนี่ยจุดอ่อนของ quick counter บางคนบอกว่าหลังมันลอยนะครับเพราะว่าเติมเกมรุกไวนะฮะถ้าเกิดโค้ชคนไหนมี quick counter กับ long ball นะครับถ้าแบบนั้นเดี๋ยวผมจะลองมารีวิวดูนะครับแล้วเราก็สลับไปมาระหว่างเล่นไงพอเป็นเกมรับปุ๊บก็ปรับเป็น long แต่มันก็จะกดเกมไม่ได้อีกอะกดหยุดเกมปุ๊บก็เสียจังหวะนะครับแล้วมันมีจำกัดในการกดหยุดเกมด้วยนะครับคือถ้าเป็นเกมอีกค่ายหนึ่งหรือใน PC หรือในคอนโซลสมัยก่อนมันก็จะสามารถปรับแท็กติกได้โดยการกดที่จอยเนาะปรับเลเวลคล้ายๆกับปรับระดับเกมรุกเกมรับอะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งผมว่ามันซับซ้อนเกินไปบางทีมันก็ต้องคิดนะฮะว่ามันทำแบบนั้นมันซับซ้อนเกินไปมันก็จะกลายเป็นเกมแนวคุมผู้จัดการทีมไปใช่ป่ะแต่ไม่รู้ละก็ผมว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มันยังไม่สุดนะถ้าอย่างน้อยๆใส่ skill โค้ชมาให้หน่อยนะ skill พิเศษให้กับโค้ชนะครับผมแจ่มเหมือนกันนะฮะโอเคมันก็เป็นการวาดฝันไปก่อนนะครับผมเผื่ออนาคตก็มาจริงๆใครจะไปรู้ใช่ป่ะนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ฮะ ใครไม่กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review นะครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would.